สวัสดีทุกคนเข้าสู่วันที่30 สิ้นเดือนของ September ของเรานะฮะ ในเดือนหน้าเราก็ได้เปลี่ยนเป็น October แล้วนะ วันนี้ก็ ตอนแรกก็อยากจะไปสอบละคร แต่วันนี้มัน มีสอบ เพื่อนๆก็เลยบอกว่าให้มาสอบดีกว่า เพราะว่าให้พัก1วันแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปสอบ พรุ่งนี้ค่อยไปซ้อม วันนี้สอบ พรุ่งนี้ซ้อม โอเค แล้วก่อนอันนี้คืออ่านหนังสือหนักมากกับวิชานี้ วิชาที่จะสอบวันนี้แหละ บ่ายนี้แหละ ตอนนี้คือเป็นตอนเช้าไงก็เลยโอเค โอเค ปากจะซีดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ทาอะไรเลย แล้วก็ วันนี้ก็อ่านหนังสือจนแบบป่วงหมดแล้ว จะสอบบ่ายโมงครึ่ง ฉะนั้นก็อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมาทวนทุกอย่าง แล้วก็จะสอบกันนะ แต่ชีวิตหลีที่เราคงเจอ ทำไมฉันต้องมาอ่านหนังสือแบบนี้ด้วยนะ แต่ก็ช่างเถอะ ก็อาจจะเป็นวิเรียกไงว่าเป็นการสอบครั้งสุดท้ายของวิชานี้แหละ เดี๋ยว เทอมหน้าก็เจอวิชาใหม่ <coughs> อากาศเย็นเกินคอแหบเลย โอเค ฉันขอตัวไปอ่านหนังสือสอบแล้วก็เจอกันสอบกันฮะ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีตอนไหนไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน แม่สร้าง เขาบอกว่าสวัสดียามกลางคืนนะฮะ อันนี้มันโยรุซึมิแล้วมั้ง <laughs> ยารุ ยารุ ตอนนี้คือกลางคืนแล้วนะฮะ ค่อนข้างค่อนกลางคืนเลยแหละ 3 ทุ่มนะฮะ ก็รีวิวการสอบวันนี้นะฮะ <laughs> อาจารย์ให้เวลา 1 ชั่วโมง ค่อนข้างจะครึ่งนะ 1 ชั่วโมง 25 นาทีนะฮะ ก็ ให้เวลาทำตั้งแต่บ่ายโมงสามสิบห้าจนถึงประมาณบ่ายสาม นี่ทำเสร็จตั้งแต่บ่ายสองยี่สิบห้า <laughs> ตอนแรกคิดว่าอาจารย์ให้เวลาถึงบ่ายสองครึ่งไง ก็เลยแบบ ต้องรีบ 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 รีบ แล้วแบบอาจารย์มีการแบ่ง part เยอะมากเว้ย part นั่น part นี่ part นู่น part นู่น part นู่น เดี๋ยวพอแต่เสร็จแล้วก็ไม่เสร็จ part นี้ part นี้เสร็จก็ part นู่น part นี้อีก จนถึง part สุดท้าย ก็ยังโง่อยู่ <laughs> โง่ทุกฉาก ที่จริงไม่คิดว่าอาจารย์จะออกอันนี้เลย ไม่คิดว่าจะออก อันที่อาจารย์มาออกวันเนี้ย ไม่คิดว่าจะออกเลย คือตอนแรกเห็นอยู่เว้ย ตอนที่อ่านหนังสือเห็น แต่ไม่คิดว่าจะออก ก็เลยอ่านผ่านๆ ต้องขอบคุณตัวเองมากที่อ่านผ่านๆ ไม่งั้นคือ ไม่รู้เรื่อง <laughs> อย่างน้อยถึงอ่านผ่านๆก็ยังพอมีเข้าหัวสมองอยู่นะ ก็ได้อยู่ ตอนแรกคิดว่ามันจะโหดร้ายกว่านี้ อาจารย์จะไม่ให้ แต่จริงๆอาจารย์ก็โหดร้ายอยู่นะ คืออันมี part หนึ่งที่อาจารย์ให้เป็นอัตนัยอ่ะ ให้เขียนอย่างเดียว แล้วแบบเขียนภาษาอังกฤษ แล้วแบบ ภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ภาษาอังกฤษจะรู้เรื่องเหรอ ก็แถเลยสิฮะ แถตั้งแต่แรกจนจบ แถเลย แถเลย 2 part แถเลย ส่วนอัตนัย ส่วนปรนัยก็ดีอยู่ แหละ <laughs> ไม่ว่าคะแนนจะออกมาเป็นแบบไหน สิ่งที่มั่นใจที่สุดตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ A แน่ๆ <laughs> ไม่ได้ A ไม่ได้ A ไม่ C ก็ B <laughs> ไม่ได้บวกด้วย แต่แม่บอกว่าอย่าไปเครียดเรื่องเกรดมากนะลูก ไม่เคยเครียดไม่เคยเครียดเลยเวลาสอบก็ไม่เคยคิดถึงหน้าแม่ด้วยคิดถึงแต่หน้า Treasure You're the only one treasure โอเควันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ อ่านหนังสือสอบแล้วก็นั่งเล่นสักพัก แค่นั้นวันนี้ไม่มีอะไรเลยฉันก็วันนี้ก็ขอตัวแล้วกันนะ ไปไว้เจอกันพรุ่งนี้ไปมอแน่นอน